คน วันนี้ อีหญิงอยากกินบักกันบักโม่มันบ่มีเนาะก็เลยแบบ อยากอีหยังก่อนนี่บักแตงไทยบ้านเฮาบ่บักเมลอนน่ะล่ะ กิโลละห้าสิบโครนนะ แต่ point ก็คือ ฉันเป็นคนไทย แต่ฉัน เลือกบักโม่บ่เป็นทุกครั้งที่ฉันเลือกบักโม่ ฉันต้องให้นางเป็นคนเลือก เพราะว่าฉันเลือกยามใดบักโม่บ่การก็บ่สุก แล้วก็เละนางเลือกยามใดโคตรผู้งามเลยบักโม่นะ อันนี้ราคา ผลไม้นะคะ บ้านเฮาว่าแพงอยู่นี่ก็คูณสามเข้าไปเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานได้มื้อละเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทเขานั่นล่ะ เบิ่งแหน่สิซื้อหยังกินกะ นับหน้านับหลัง นับเงินในบัญชี นับหนี้พ่อหนี้แม่หนี้ลูกหนี้เต้า หนี้พี่น้องญาติโกโหตินี่ไงเบิร์ดบักโม เชงไอ้นี่บักโม
Eh,
เอาบักโมเอาบัก โม
Vill du ha melon?
เออเออ
Vannmelon?
<laughs> โลจักบาทนี่ โลละ อันบักอันนั้นว่างหันโลละห้าสิบ อันนี้โลละสี่สิบสามบาท เบิ่งวิธี <laughs> คือคักพ่อค้าบักโมเด้อนี่เด้อ กลับเมืองไทยกูสิไปปลูกสวนบักโม มันแตก เซิร์ตนะไอ้นี้เซิร์ตนะ อยากได้หน่วยหวานหวาน หวานบ้านอันนี้เขาเอิ้นว่าเซิร์ต บ้านเอ้ย ภาษาฝรั่งอังกฤษก็เอิ้น sweet แม่นบ่ ชัวร์
Mm.
บ่แม่นอันนี้บ่เหลืองๆเนี่ย บ่แม่นบ่
It's
เขาบ่ได้เบิ่งจักซี่บ่ โอ้ย เกิดเป็นลูกอีสานแนวใดน้อเลือกบักโม่ข้อยก็เลือกบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ชัวร์นะ ปะกันซาแก โอเค
Grønnsak.